สุทับทังดังไปทั่วทอง ทั่วโขงเขตทองล้านนาภาคเหนือ
This case study presents one working group's field research in the Luk community on one element of ICH.
ทอง เนตร ขอชื่อนามสกุลเลยนะครับ
กันสิทธิ์ครับ
ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 เป็นต้นมา ศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธร องค์การมหาชน ได้จัดโครงการ Intangible Cultural Heritage and Museum Field School ซึ่งเป็นโครงการฝึกอบรมระยะเวลา 2 สัปดาห์ ให้แก่บัณฑิต นักวิชาชีพ นักการศึกษา โดยมีจุดมุ่งหมายในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศ และความเข้าใจเรื่องมรดกร่วมของภูมิภาค โครงการได้พัฒนาเครื่องมือการเรียนรู้ และแหล่งความรู้สำหรับผู้ศึกษาด้านวัฒนธรรมและมรดกทางวัฒนธรรม สร้าง เครือข่ายผู้
I mean, at that time, the word
เชี่ยวชาญระหว่างสถาบันการศึกษาระดับสูง และองค์กรทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องให้เข้มแข็งขึ้น โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ผู้ปฏิบัติงานทางด้านมรดกทางวัฒนธรรม และผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์
To have him show us the actual physical.
เครื่องมือการเรียนรู้ประกอบด้วยการบรรยายและกรณีศึกษาที่เกี่ยวกับวิธีการสนับสนุนการวิจัย การจัดทำเอกสาร การถ่ายทอด และการฟื้นฟูมรดกทางวัฒนธรรมในท้องถิ่น โดยนำมาจากการบรรยายและการประยุกต์ใช้กับประสบการณ์จริงภาคสนาม
Also being used by other community members because it has an elaborate Buddhist ritual tradition.
ภายใต้การนำของผู้เชี่ยวชาญด้านพิพิธภัณฑ์วิทยาและมนุษยวิทยา โครงการได้นำเสนอกรอบวิธีคิดในการทำงานร่วมกับชุมชนท้องถิ่น เพื่อปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ เช่น ประวัติศาสตร์มุขปาฐะ เรื่องเล่า งานช่าง เทศกาลและประเพณี การแสดงและความรู้ตามประเพณีประเภทอื่นๆ ให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพด้านพิพิธภัณฑ์ และการจัดการมรดกทางวัฒนธรรมในปีพุทธศักราช 2554 โครงการมีเป้าหมายเพื่อให้การบรรยายและกรณีศึกษาของกิจกรรม สามารถเข้าถึงผู้ศึกษาและผู้ปฏิบัติงานด้านวัฒนธรรมในวงกว้างมากขึ้น ดังนั้น โครงการจึงได้มุ่งเน้นเรื่องการใช้เทคโนโลยี ด้วยวิธีการบันทึกภาพนิ่งและการบันทึกวีดิทัศน์ โดยผู้เข้าร่วมโครงการจะได้ร่วมกันทำงานเป็นกลุ่มภายใต้การแนะนำของผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิด คณะทำงานแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม เพื่อเก็บข้อมูลและถ่ายทำวีดิทัศน์ในพื้นที่ศึกษา 4 แห่ง ภายในจังหวัดลำพูน ได้แก่ ชุมชนบ้านหลุก ชุมชนวัดประตูป่า ชุมชนวัดต้นแก้ว และชุมชนวัดจามเทวี ผลผลิตจากการอบรมเชิงปฏิบัติการในปีนี้ ได้นำเสนอผ่านภาพยนตร์สารคดีความยาว 5 นาทีจำนวน 4 เรื่อง
นะครับ
รถเฉี่ยวรถชนเล็กๆน้อยๆก็ดีเพิ่นถือว่า เคราะห์ ได้รับเคราะห์ ถ้าเราทำเรื่องการสืบชะตานี้ไป ทีนี้ คืออย่างบอกว่าคือความมั่นใจของเพิ่นอ่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้ทำแล้วเพิ่นพอใจของเพิ่น คือทำให้จิตใจ จื้น มีความ จิตใจแข็งแกร่งต่อสู้โรคภัย ทั้งนอกได้
สร้างวัดครูบาเจ้าศรีสร้างถนนสร้างสะพาน สร้างวัด อะไรอีก สร้างวัดสร้างวัด
สร้างวัดวัดที่ไหนบ้าง
เปิ้นมาที่แรกเปิ้นก็มาพักอยู่ได้สักบักกี่วันเปิ้นก็เริ่มสร้าง แปลงก่อกำแพง ก่อกำแพงเสร็จแล้วเปิ้นแล้วมากำแพงเสร็จแล้วเปิ้นก็ไปสร้าง ที่สะพานนั้นศรีวิชัย ตั้งให้มาเปิ้นก็มาอยู่นี่มานานสักน้อยเปิ้นก็มาล่ม มาป่วยอ่ะ ก็เลยเสียไปเลยอ่ะ
คนเฮามันเคยอู้กัน มันเคยได้ยินเสียงฮ้องเสียงฮ้องหากันมันกำเป็นย่อง อู้กันไปตามภาษาเนี่ยแล้วบ่เปลี่ยนกำอู้เนี่ยมันก็ ฟังแล้วมันบ่ม่วนหู มันเหมือนกับว่าคนเฮามัน คนแต่เก่ามันหายไปไหนหมดคนกำโบราณน่ะมันหายไปไหนหมดกำก็ที่เคยอู้กันมาน่ะ
แต่ผู้ปกครองในสมัยหลังๆเนี่ย เขาคงคิดว่าเอ๊ะภาษายองนี่ต่ำต้อย ไปอู่ไหนก็อายเปิ้น ก็เลยสอนลูกปลูกฝังลูกอู่ภาษากำเมือง อู่ในเนี่ย พอยองแม่ยองเนี่ย ลูกไม่ใจยองเนี่ย น่าคิด
นี่นะเจ้า เพราะว่าเริ่มผ้าทอผ้านี่ตั้งแต่อายุ15 ปีแล้วเจ้า เพราะว่าเห็นแม่ทอแล้วมีใจฮักอยากทำเป็นเจ้าก็เลยดูแม่ แล้วก็ทอเป็นกับแม่มาทีนี้ก็มีฐานพระครูไพศาลเนี่ยเจ้าฐานพระครูไพศาลธีรคุณเนี่ยเปิ้นเห็นแม่ๆเขาอยู่ เฉยๆบ่มีงานทำแล้วเปิ้นฮู้ว่าหมู่แม่เขานี่เคยทอผ้ากัน ก็เลยชวนมาจับกลุ่มกันอยู่ที่วัดนี้มาเริ่มต่อกัน แล้วก็ตั้งแต่ปี 2540 แล้วนะเจ้า
และในการนำเสนอต่อพื้นที่ผู้เข้าร่วมอบรม ก็ได้มีโอกาสนำเสนอวัตถุประสงค์ในการศึกษา และได้รับฟังข้อเสนอแนะจากพื้นที่ศึกษาด้วย เพื่อให้ผู้อบรมได้เห็นกระบวนการของการเรียนรู้การปกป้องมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ผ่านสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ทั้งมวลเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของคุณยอง โดยเฉพาะสารคดีเตียน ออกมาเผยแผ่นี่นะ เจ้าบ้านประตูป่าเนาะ ก็ประทับใจ ในการนำเสนอในครั้งนี้
ก็ ดีหมดทุกอย่างนะเจ้าติตะวานี่ติดขัดในเรื่องเสียง แล้วก็ ภาพบางภาพติดแบบสวยงาม แต่วันนี้ออกมาแล้ว ดีมากเลยเจ้า ก็บ่มีอย่างติจะติแล้วค่ะ มีแต่ชมอย่างเดียวว่าเออดีมาก